แบดมินตัน Indonesia Open 2025 วิวหมิวบาสเฟมยังไปต่อรอบ 8 คนสุดท้ายเพื่อลุ้นแชมป์ระดับ World Tour Super 1000 Indonesia Open นะครับเป็นหนึ่งใน 4 แบดมินตัน World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 นะครับ ซึ่งใน 4 รายการก็จะมีมาเลเซียโอเพนที่แข่งไปแล้วต้นปี ออลอิงแลนด์แข่งเดือนมีนา Indonesia Open กำลังแข่ง ครึ่งปีหลังก็จะมีอีกหนึ่งรายการก็คือ China Open นะครับ ดังนั้นรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่มีความสำคัญมากๆ ทั้งในด้านเงินรางวัลแล้วก็อันดับโลก แล้วนักแบดมินตันไทยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ สามารถผ่านเข้ามาเล่นรอบ 8 คนสุดท้ายได้ถึง 3 รายการเลย จะเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ในประเภทชายเดี่ยวนะครับหนึ่งเดียวของเรานะครับวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับมือวางอันดับ1ของโลกปัจจุบัน มือวางอันดับที่ 2 ของรายการนี้นะครับ เจอกับลิเจฮาวนะครับจากไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 19 ของโลก แต่ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นถึงรองแชมป์ออลอิงแลนด์นะครับ แต่วันนี้วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง 2 เกมนะครับ ชนะไป 21-10 21-17 นะครับ ถือเป็นการย้ำแค้นนะครับ เพราะว่าปีนี้เจอกันมา 2 ครั้งก็วิวชนะได้ทั้ง 2 ครั้งนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆ โดยในรอบ 8 คนสุดท้ายหรือว่า quarter final นะครับวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ของเราจะเจอกับอเล็กไลเนียจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ หนุ่มวัย 20 ปีนะครับเพิ่งขึ้นมือวางอันดับที่ 8 ของโลกมันหมาดมาแรงมากๆสำหรับคนนี้ แล้วปีที่แล้วก็ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมจาก BWF มาด้วยนะครับ มีตำแหน่งการันตี คู่นี้ถือว่าเจอกันบ่อยครับ ในปีนี้เจอกันมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ เป็นเขาชนะได้ 2 ครั้ง วิวชนะได้ 1 ครั้ง แล้วก็ 2 ครั้งหลังที่เจอกัน ก็เป็นอเล็กนะครับที่ชนะวิวได้ แล้วก็เป็นรายการสำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าเขาชนะเราได้ครั้งแรกในรายการอินเดียโอเพนนะครับทำให้วิวตกรอบในรายการ 750 แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งในรอบ 16 คนสุดท้ายออลอิงแลนด์นะครับ วันนั้นเขาก็ชนะวิว 2 เกมนะครับทำให้วิวตกรอบออลอิงแลนด์รายการซูเปอร์ 1000 นะครับ ก็มาดูนะครับในการเจอกันครั้งที่ 4 วิวจะสามารถเอาชนะอเล็กได้หรือเปล่า แล้วก็จะผ่านเข้ารอบไปเล่น semi-final ได้หรือเปล่า ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ มาเจอกันในรอบ 8 คนสุดท้ายในรายการ World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 ซึ่งคู่นี้นะครับถ้าชนะในรอบต่อไปโอกาสก็จะเจอกันระหว่าง ข้างบนเป็นเจาเทียนเฉินนะครับที่เอาชนะโปปอไปเมื่อกี้ ส่วนอีกคู่เหลียงจุนห่าวกับลิชิเฟิงนะครับยังแข่งไม่เสร็จนะครับ แต่ถ้าดูจากอันดับโลกนะครับ ก็โอกาสที่จะเจอกันในรอบ semi-final ก็น่าจะเป็นลิชิเฟิงจากประเทศจีนนะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้วิวเป็นมือวางอันดับที่1ของโลกอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ คะแนนอยู่ที่ 97,179 คะแนนนะครับ ถ้าสมมติว่าวิวจอดอยู่แค่รอบ 8 คนสุดท้ายไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ คะแนนวิวก็จะถูกลบด้วยคะแนนรายการนี้เมื่อปีที่แล้ววิวได้ semi-final ครับลบด้วย 8,400 คะแนนนะครับ แล้วก็บวกคะแนนตัวต่ำตัวใหม่นะครับ ก็คือ 6,600 จากรายการ มาเลเซียโอเพ่นจริงๆก็เทียบเท่ากับรายการนี้นะครับกรณีที่วิวไม่ผ่านนะครับทำให้คะแนนวิวนะครับถ้าจอดอยู่แค่รอบ 8 คนสุดท้ายก็อยู่ที่ 95,379 คะแนนนะครับก็ยังเป็นมือวางอันดับที่ 1 ของโลกอยู่ดีเพราะว่าฉียุฉีนะครับแชมป์เก่ารายการนี้ดังนั้นเขาไม่มีทางที่จะแซงวิวได้นะครับยังไงก็เชียร์วิวให้ผ่านอเล็กให้ได้เพื่อเข้าไปเล่นใน semi-final นะครับก็การันตีว่าคะแนนวิวจะเท่าเดิมคือ 97,000 ก็ต้องส่งพลังให้วิวนะครับในการคว้าแชมป์ที่ 5 ของปีนี้แล้วก็เป็นแชมป์แรกในการแข่งขัน World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 ให้ได้นะครับก็ยังไงก็สู้ๆครับวิวประเภทที่ 2 ที่เราเข้ารอบได้ก็คือหญิงเดี่ยวนะครับน้องหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์มือวางอันดับที่ 8 ของโลกปัจจุบันเจอกับพีวีสินธุนะครับเจ้าของแชมป์โลกเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกไม่ธรรมดาจริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่มือวางอันดับที่ 21 ของโลกนะครับแต่ก็ยังมีความเก๋าอยู่ในเกมแรกเขาปาดน้องหมิวชนะได้ไปก่อนนะครับ22-20 นะครับเกมที่ 2 น้องหมิวทำได้ดีขึ้น ชนะไปที่ 21-10 นะครับแล้วเกมที่ 3 ก็สูสีกันมากนะครับแต่ท้ายที่สุดน้องหมิวทำได้แน่นอนกว่าก็ทำให้เก็บชัยชนะในเกมที่ 3 ไปได้ 21-18 รวมสกอร์ก็หมิวชนะไปได้ 2-1 เกมเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายนะครับในรอบ 8 คนสุดท้ายคงไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าน้องหมิวเจอกับอันซยองมือวางอันดับที่ 1 ของโลกเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเจ้าของแชมป์โลกนะครับไม่ธรรมดาจริงๆ เจอกันมาทั้งหมด 10 ครั้งนะครับเป็นอันซยองชนะได้ทั้ง 10 ครั้งก็ต้องยอมรับว่าในชั่วโมงนี้อันซยองก็เป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวที่แกร่งที่สุดในโลกนะครับแต่ว่า ในรายการสิงคโปร์โอเพ่นอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็แพ้เป็นเหมือนกันนะครับเป็นแพ้ครั้งแรกของปีนี้นะครับแพ้กับเฉินยูเวย 2-0 เกม อย่างน้อยก็เขาก็แพ้เป็นนะครับก็น่าจะเป็นกำลังใจให้น้องหมิวในการที่จะสู้กับอันซยองให้ได้นะครับ ซึ่งคู่นี้เจอกันมาครั้งหลังสุดก็ในรายการอินเดียโอเพ่นรอบชิงชนะเลิศนะครับวันนั้นน้องหมิวก็แพ้ไป 2-0 เกม ก็ต้องส่งกำลังใจเชียร์น้องหมิวอย่างหนักๆนะครับกับการเจออันซยองถ้าผ่านอันซยองไปได้นะครับก็รอลุ้นว่าจะเจอใครระหว่างอากาเนะหรือว่าวาดินีจาก อินโดนีเซียนะครับก่อนแข่งรายการนี้นะครับน้องหมิวอยู่อันดับโลกที่ 8 นะครับคะแนนอยู่ที่ 70,508 คะแนนนะครับ ซึ่งในรอบ 8 ของซูเปอร์ 1000 นะครับคะแนนที่ได้คือ 6,600 นะครับ ดังนั้นน้องหมิวจะต้องตัดคะแนนตัวต่ำที่ใช้อยู่ก็คือ 6,000 กับ 50 คะแนนออกไปแล้วก็บวกคะแนนใหม่เข้าไปที่คือ 6,600 นะครับคะแนนหมิวก็จะอยู่ที่ 71,058 คะแนนนะครับเป็นอย่างต่ำกรณีที่จอดแค่รอบ 8 คนสุดท้ายซึ่งตอนนี้นะครับคะแนนน้องหมิวก็จะแซงเบอร์ 6 นะครับตุนจุงจากอินโดนีเซียนะครับเพราะว่าไม่ได้แข่งรายการนี้ตุนจุงจะโดนคะแนนลบมาเหลือที่ 70,000 กับ 60 คะแนน น้องหมิวก็จะแซงขึ้นไป แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะแซงโทโมกะมิยาสกิได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ยังไม่ตกรอบรายการนี้เหมือนกัน ดังนั้นก็การันตีว่าจบรายการนี้อย่างน้อยก็คือได้ที่ 7 ของโลกนะครับสำหรับน้องหมิว เจออันซยองรอบ 8 ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน แต่ก็ส่งกำลังใจเชียร์น้องหมิวให้ผ่านให้ได้นะครับ ประเภทที่ 3 นะครับ คู่ผสมบาสเดชาพลกับน้องเฟรมสุพิศรานะครับ มือวางอันดับที่ 6 ของโลกปัจจุบันนี้ เจอกับคู่อินเดียนะครับ มือวางอันดับที่ 37 ของโลกนะครับบาสกับเฟรมวันนี้ก็สุดยอดจริงๆ สามารถเอาชนะได้ 2-0 เกมนะครับ 21-7 21-12 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 คู่สุดท้ายได้สำเร็จ ในรอบ 8 คู่สุดท้ายหรือ quarter final นะครับบาสกับเฟรมจะเจอคู่ปรับจากประเทศมาเลเซียนะครับโกซุนฮวนกับชีวันเจมิไหล ปัจจุบันคู่นี้นะครับเป็นมือวางอันดับที่ 5 ของโลกนะครับ 5 เจอ 6 ก็น่าจะมันมากๆ คู่นี้เจอกันบ่อยมากๆนะครับบาสกับเฟรมจับคู่มาหลังโอลิมปิกเกมเล่นมาทั้งหมด 16 ทัวร์นาเมนต์เจอกันมาทั้งหมด 7 ครั้งกับคู่นี้ เจอกันบ่อยสุดๆ คู่นี้ถือว่าเจอกันบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าบาสกับเฟรมจับคู่กันมาหลังโอลิมปิกเกม 2024 นะครับแข่งมาทั้งหมด 16 ทัวร์นาเมนต์เจอคู่นี้ไปแล้วทั้งหมด 7 ครั้ง ถือว่าเยอะมากๆ ครั้งหลังสุดที่เจอกันคือรายการสิงคโปร์โอเพ่นอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในรอบ 8 คนสุดท้ายบาสกับเฟรมก็เอาชนะคู่นี้ได้และทำให้บาสกับเฟรมสามารถคว้าแชมป์ในรายการสิงคโปร์โอเพ่นสำเร็จ ก็มารอลุ้นนะครับว่าบาสกับเฟรมจะสามารถผ่านคู่นี้ได้อีกครั้งหรือเปล่า ปัจจุบันนะครับบาสกับเฟรมอยู่มือวางอันดับที่ 6 ของโลกคะแนนอยู่ที่ 74,595 คะแนน แล้วถ้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับคะแนนก็อยู่ที่ 6,600 คะแนน คะแนนตัวต่ำที่บาสกับเฟรมใช้อยู่ปัจจุบันคือ 4,900 คะแนน ดังนั้นนะครับ 74,595 คะแนนลบ 4,900 แล้วก็บวกคะแนนใหม่เข้าไป 6,600 คะแนน คะแนนบาสกับเฟรมนะครับก็จะอยู่ที่ 76,295 คะแนนเป็นอย่างต่ำนะครับกรณีที่จอดในรอบ 8 คนสุดท้าย ถึงได้คะแนนบวกนะครับตอนนี้ก็จะยังอยู่มือวางอันดับที่ 6 ของโลกอยู่นะครับก็ต้องรอลุ้นว่าในรอบ 8 ที่เจอมือวางอันดับที่ 5 จะสามารถผ่านได้หรือเปล่า ถ้าผ่านเข้าไปเล่นรอบ semi-final รอบชิงหรือว่าได้แชมป์นะครับคะแนนของบาสกับเฟรมก็จะบวกขึ้นไปอีก นั้นก็ให้กำลังใจบาสกับเฟรมในการที่จะผ่านคู่ที่เจอกันบ่อยมากๆให้ได้นะครับรอบนี้รอบ quarter final Indonesia Open 2025 นะครับแข่งในวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับโดยคู่แรกของไทยนะครับน้องหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นะครับจะเจอกับอันซยองนะครับแข่ง 9 โมงเช้านะครับคอร์ตที่ 2 คอร์ตที่ 2 น่าจะถ่ายทอดสดที่ทาง True Sport 2 จบจากคู่น้องหมิวกับอันซยองนะครับต่อที่คอร์ตเดิมนะครับบาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์ กับน้องเฟรมสุพิศราเพียวสามพานะครับมือวางอันดับที่ 6 ของโลกจะเจอกับมือวางอันดับที่ 3 ของรายการโกซุนฮวนกับชีวันเจมิไหลจากมาเลเซียหลังจากนั้นแฟนแบดมินตันไทยก็จะได้พักหายใจหายคอแล้วก็กลับมาเชียร์ต่อใน 4:50 ที่คอร์ต 1 เตรียมยาดมมาเยอะๆครับวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์จะเจอกับอเล็กเรนีจากฝรั่งเศส ก็น่าจะเป็นเกมสนุกแล้วก็ลุ้นระทึกอย่างแน่นอนคิดว่ารอบนี้แฟนแบดมินตันไทยก็คงอาจจะต้องมีโอกาสได้ใช้ยาดมกันอีกครั้ง โดยคอร์ต1นะครับจะถ่ายทอดสดที่ทาง True Sport 7 ก็มารอลุ้นให้กำลังใจน้องหมิวนะครับว่าจะสามารถผ่านอันซยองได้หรือเปล่า มาลุ้นต่อว่าบาสกับเฟมจะสามารถผ่านคู่ผูกดวงที่เจอกันมา 7 ครั้งได้หรือเปล่า และมารอลุ้นต่อนะว่าวิวจะสามารถผ่านอเล็กเพื่อเข้าไปคว้าแชมป์ที่ 5 ของปีนี้ได้หรือไม่ ก็เป็นกำลังใจให้นักแบดมินตันไทยทั้ง 3 ประเภทให้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ semi-final ให้สำเร็จนะครับ ฝากกด Follow ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารแบบเจาะลึกให้ฟังแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ